ครับ วันนี้จะขออนุญาตวิเคราะห์ การเมืองภาคใต้ ในส่วนของการเมืองท้องถิ่น ซึ่งจะมีการเลือกตั้ง ในต้นปีหน้า สำหรับสนามอบจ.ซึ่งการเมืองท้องถิ่นในภาคใต้ ที่ผ่านมาในบางจังหวัดก็เชื่อมโยงกับพรรคการเมือง แต่ว่าในยุคนี้ พรรคการเมืองกับท้องถิ่นค่อนข้างที่จะแยกกันคนละส่วน การเมืองท้องถิ่นในภาคใต้ยังยึดติดอยู่กับบ้านใหญ่อยู่ บ้านใหญ่จะได้เปรียบ ผู้สมัคร คนอื่นๆแม้ว่าจะสมัครในนามพรรคก็ตาม เพราะว่าการมีบ้านใหญ่จะมีเครือข่าย จะมีการจัดตั้งหัวคะแนน จะมีกลุ่มอิทธิพลกลุ่มผู้มีบารมี เข้ามาสนับสนุน มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในตำแหน่งจะได้เปรียบกว่าผู้สมัครหน้าใหม่ เพราะที่ผ่านมาได้ใช้เครือข่ายได้ใช้งบประมาณ ของ ท้องถิ่น ที่ตัวเองมีตำแหน่งอยู่เนี่ย สร้างผลงาน เอื้อประโยชน์ให้กับหัวคะแนน การเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้อาจจะพูดไปถึง พรรคการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเคลื่อนไหวของ พรรคเพื่อไทย กับพรรคก้าวไกล ในภาคใต้เนี่ยสนามภาคใต้พรรคเพื่อไทย ยังไม่มีคะแนนพรรค แต่ที่พูดกันมากก็คือ ในส่วนของ พรรคก้าวไกล เพราะว่า ผลการเลือกตั้งเมื่อปีหกหก คะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลในภาคใต้ ได้มาเป็นอันดับหนึ่ง ในหลายจังหวัด เป็นที่หนึ่งของจังหวัด ในหลายจังหวัดก็มีคะแนนระดับสูงมากทีเดียว หลายคนก็คิดว่า จะอาศัย กระแสของพรรคก้าวไกลเนี่ยลงสมัครท้องถิ่น ในนามพรรคก้าวไกล ซึ่งโดยความเป็นจริงคนละเรื่องกันนะครับ การเมืองระดับชาติกับการเมืองท้องถิ่นเนี่ย ต้องแยกกันให้ออก การเมืองระดับชาติพรรคก้าวไกลอาจจะมีกระแส ในการเลือกนายกรัฐมนตรีในกระแสภาพรวมทั้งประเทศ คนเลือกต้องการเลือกพรรคก้าวไกลเพื่อให้แคนดิเดตพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีทำให้กระแสพรรคก้าวไกลเนี่ยสูงในการเลือกตั้งระดับชาติ แต่พอมาเป็นการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ตัวผู้สมัครเป็นหลัก กระแสของหัวหน้าพรรคกระแสของพรรคอาจจะช่วยได้น้อย แต่ที่คุณคิดว่าอยากจะลงในพรรคก้าวไกลเนี่ย ที่เห็นได้ชัดก็คือลงในนามพรรคก้าวไกลเนี่ยประหยัดเงินใช้เงินน้อย เพราะการหาเสียงในนามพรรคก้าวไกลสามารถ บอกกับประชาชนหรือปฏิเสธกับหัวคะแนนได้ว่า พรรคก้าวไกล ไม่ได้จ่ายเงิน ไม่จ้างหัวคะแนน มีหัวคะแนนธรรมชาติ พรรคก้าวไกลไม่ซื้อเสียง การจะขอเงินจากพรรคก้าวไกล ก็อาจจะไม่ได้รับคำตอบหรือไม่ได้รับการตอบสนองจากผู้สมัครพรรคก้าวไกล ก็มีการพูดกันว่าถ้าจะประหยัดเงินก็ต้องสมัครในนามพรรคก้าวไกล แต่ว่าแน่นอนที่สุดแหละครับการเลือกตั้งท้องถิ่นมันมีปัจจัยหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างน้อยที่สุดก็ปัจจัยเรื่องการเงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะ มีส่วนในการชี้ขาดผลการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นสนามการเลือกตั้งท้องถิ่นในภาคใต้ ก็น่าจะเป็นโอกาสของพวกที่อยู่ในตำแหน่ง พวกที่เป็นบ้านใหญ่ครับ เว้นแต่การปลุกกระแสสร้างกระแส สามัคคีกัน ในหมู่คนที่ต้องการที่จะเห็นบ้านเมืองสุจริต บ้านเมืองเปลี่ยนแปลง เป็นการเมืองใหม่ ถึงวันนั้นอาจจะกระแสอาจจะเทมายังผู้สมัครหน้าใหม่ก็ได้ ก็อยากให้จับตามองสนามการเลือกตั้ง ภาคใต้ในส่วนของท้องถิ่นซึ่งจะเกิดขึ้น ในต้นปีที่จะถึงนี้ครับ